ท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนท่านพ่อลีต่อไปอีกว่าผู้ปฏิบัติต้องรู้ที่จะแก้จิตของตนให้รู้จักภพของตนที่จะไปเกิดต้องผ่านความผิดมาเสียก่อนจึงจะปฏิบัติถูกความผิดเป็นเหตุความถูกเป็นผลของความดีทั้งหลาย ต้องเดินมรรคแปดให้ถูกจึงจะแก้ได้เดินตามสายหนทางของพระอริยเจ้าใช้ตบะอย่างยิ่งคือความเพียรจึงจะสอนตนได้ โลกี โลกุตระสองอย่างประจำอยู่ในโลกสามภพ และท่านพระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมโดยยกธรรมชาติมาเปรียบเทียบให้ฟังในหลายคราวมีใจความย่อดังนี้ว่า ธรรมะหรือธัมโมต้องเรียนเอามาจากธรรมชาติเห็นความเกิดความแปรปรวนของสังขารประกอบด้วยไตรลักษณ์ เป็นนักปฏิบัติกรรมฐานอย่าเชื่อหมอมากนักให้เชื่อธรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมจึงจะดี ธรรมะทั้งหมดนี้ชี้เข้าที่กายกับจิตเพราะกายกับจิตนั่นแหละเป็นคัมภีร์เดิมเป็นคัมภีร์ธรรมะที่แท้จริง ภูเขา ทะเลสายน้ำแผ่นดินแผ่นฟ้าเห็นไปดูไปก็ไม่มีความหมายให้เห็นแต่ชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์เท่านั้นแล ท่านพระอาจารย์มั่นสอนต่อไปอีกว่าทิฏฐิมานะนั่นแหละเป็นภูเขาสูงหาที่ประมาณไม่ได้ โลกสันนิวาสมีความแปรปรวนตั้งเที่ยงอยู่เช่นนั้นแต่จิตของเรารักษาไว้ให้ดีอย่าให้ติดถ้าไม่ติดก็ได้ชื่อว่าเป็นสุข พิจารณาค้นกายตรวจกายดูให้ดีให้ถูกต้องดีแล้วค้นดูกายถึงถูกหลัก แลเห็นอริยสัจของจริงแล้วเดินตามมรรคเห็นตัวสมุทัยเห็นทุกขสัจ ต้องทำจิตให้เป็นเอกต้องสงเคราะห์ธรรมให้เป็นเอกเสมอ พระอรหันต์มีคุณอนันต์นับประมาณไม่ได้ พระอรหันต์ตรัสรู้ในตัวเห็นในตัว มีญาณแจ่มแจ้งดีล้วนแล้วแต่เล่าเรียนธรรมชาติทั้งนั้น ท่านพ่อลีกล่าวว่าการทำสมาธิก็หนักแน่นหมดความห่วงใยในหลายสิ่งจิตหมุนกลับทวนกระแสไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าทางศีลสมาธิปัญญามุ่งตรงดิ่งไปสู่แดนแห่งวิมุตติหลุดพ้นจิตดื่มด่ำกำซาบในทางศีลธรรมเป็นที่ยิ่ง การที่ได้อาศัยอยู่ใต้ร่มบารมีธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต บารมีธรรมของท่านแผ่รัศมีครอบจิตใจ ให้มีกำลังแก่กล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นและไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนกับได้อยู่กับนักรบผู้กล้าที่ชนะมาทั้งสามโลก เราจะหวาดหวั่นพรั่นพรึงในศัตรูคือกิเลสไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้น หนทางแห่งชัยชนะจึงอยู่ไม่ไกลจากนี้แล้ว ในที่สุดเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นได้ทดสอบเราทุกวิถีทางแล้ว ท่านเห็นความจริงใจตั้งใจจริงของเรา ในขณะเดียวกันก็เห็นความพยายามของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญที่ขอยติกรรมใหม่กับท่านมาเป็นเวลาสามปีแล้วแต่ท่านไม่อนุญาต ในที่สุด ท่านจึงสั่งให้ท่านพระอาจารย์กงมาไปท่องปฏิโมกข์ให้ได้เสียก่อนพระอาจารย์กงมาท่านไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านใช้ความพยายามให้คนสอนท่องปากต่อปากจนสามารถท่องได้ พระอาจารย์กงมาจึงได้บวชยติใหม่พร้อมกับเราในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์กงมาเป็นนาคขวาสวดยติก่อนส่วนเราเป็นนาคซ้ายสวดยติเป็นลำดับต่อมา เราทั้งสององค์โดยมีองค์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นพระผู้ให้ไตรสรณคมและศีล พระปัญญาพิสารเถรหนูทิตปัญโย วัดสัปปทุมจังหวัดพระนครเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเพ็งวัดใต้วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ฉายานามว่าธรรมทโรแปลว่าผู้ทรงธรรม อุปสมบทเสร็จแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นและพระปัญญาพิสารเถรหนูได้เดินทางไปยังวัดสัปปทุมจังหวัดพระนคร ท่านได้ฝากให้เรากับท่านพระอาจารย์กงมาไปอยู่กับท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมและท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาบโลที่เสนาสนะป่าบ้านท่าวังหินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเดิม ท่านพ่อลีกล่าวย้ำถึงเรื่องการบวชของท่านเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจแก่อนุชนรุ่นหลังว่า อาตมาบวชไม่มีอะไรเลยสบายที่สุดมีโยมพ่อมาคนเดียวกระทงดอกไม้ก็เก็บดอกเข็มแดงๆแถวข้างวัดบุรพารามที่เขาปลูกไว้นั่นแหละพอบวชเสร็จแล้วก็ออกป่าในวันนั้นจนมาถึงวันนี้